ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ อ่ามีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าซูซูกิเบสหนึ่งสองห้ากินน้ำมันนะครับซูซูกิเบสหนึ่งสองห้ากินน้ำมันนะครับ ฟังดีๆหนึ่งสองห้าก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับรถผมกินน้ำมันผมจะมาแปลงเป็นคาบูเวฟร้อย นะครับรถเบสหนึ่งสองห้าจะแปลงคาบูใส่ของ Honda เวฟร้อยจะประหยัดน้ำมันขึ้นไหม กับคำถามคำถามนี้ อ่าคิดอย่างไรนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านคิดอย่างไรนะครับกับคำถามคำถามนี้ที่ถามเข้ามานะ แน่นอนล่ะนะครับเราพูดถึงพื้นฐานง่ายๆก่อนนะครับพื้นฐานทางด้านความคิดง่ายๆก่อนเอาพื้นฐานก่อนเลย เครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีของเบสอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดก็ว่ากันไปแหละก็ปัดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นแหละนะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี จะลดคาบูลงมาใส่ของ Honda เวฟร้อยที่มีขนาดซีซีอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดซีซี นะครับ เพื่อนๆคงเข้าใจว่านะครับ Honda เวฟร้อยมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับอ่า Honda เวฟร้อยประหยัดน้ำมันนะครับคงคิดว่ามันประหยัดน้ำมันเพราะคาร์บูเรเตอร์ นะครับคงคิดว่ารถประหยัดน้ำมันเพราะคาร์บูเรเตอร์นะ ก็เลยอยากจะเอาคาร์บูเรเตอร์ของ Honda เวฟร้อยที่ผมถืออยู่เนี่ยเวฟร้อยเวฟร้อยสิบนี่แหละนะครับพี่น้องนะครับอยากจะเอาคาร์บูเรเตอร์ของ Honda เวฟร้อยไปใส่ Suzuki เบสหนึ่งสองห้าคงคิดว่ามันจะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับเออจาก แนวความคิดนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆปรับแนวความคิดใหม่นะครับผมอยากให้เพื่อนๆปรับแนวความคิดใหม่นะ ผมเปรียบให้เพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับ ซูซูกิเบสหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเพื่อนๆเห็นซีซีแล้วใช่ไหมว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีกับเวฟหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดซีซี จะให้ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลงมากินน้ำมันเท่ากันกับตัวร้อย มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ในกรณีที่เราจะไปวิ่งทางเรียบแล้วจะประหยัดกว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ย นะครับแต่ถ้านะครับเอาไปวิ่งไต่เขาเอาไปวิ่งดันมอนะครับซีซีเยอะได้เปรียบนะครับไม่ต้องบิดคันเร่งเยอะเพราะว่ากำลังรถมันได้ไงนะครับมันจะกินคนกันคนละแผลตัวหนึ่งจะกินทางเรียบตัวหนึ่งจะกินทางชันนะครับอ่ากำลังเล็กกับอ่ากำลังน้อยกับกำลังเยอะนะครับในส่วนของเรื่องความประหยัดน้ำมันนั้นนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะลดคาบูลงมาแล้วรถมันจะประหยัดน้ำมันนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เปรียบเหมือนกับคนตัวอ้วนนะครับคนตัวอ้วนหรือว่าตัวคนเราเนี่ยตัวคนเราเนี่ยนะครับกินข้าวทุกวันทุกวันกินในปริมาณเท่านี้กินพอเหมาะพอดีกับร่างกายของเราไม่กิน อ่าคนเราอ่ะมันไม่กินเกินตัวหรอกนะครับต้องเข้าใจตรงนี้คนเรากินข้าวมันก็ไม่กินเกินตัวหรอกนะครับเออทีนี้ อยู่ๆท่านจะไปลดอาหารลงนะครับท่านจะไปลดอาหารลงโดยการที่กินน้อยลง นะครับการที่เรากินน้อยลงแล้วไปทำงานเท่าเดิมไหวไหม ผมถามแค่นี้ก่อนนะครับอ่าเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้มันก็เหมือนกันนะครับเวอ่าซูซูกิเบสหนึ่งสองห้านะครับมันก็กินน้ำมันพอตัวของมันนั่นแหละนะครับกินเยอะเกินมันก็ไม่วิ่งมันก็วิ่งไม่ได้มันก็อ้วกน้ำมันถ้าหากว่าท่านมาลดขบูลงกินไม่อิ่มแล้วท่านจะขับได้ยังไง นะครับเออนะครับวันนี้ฝากไปเป็นแนวทางในการ ที่จะทำการแก้ไขกันก่อนนะครับอย่าไปดัดแปลงคาร์บูเรเตอร์นะครับเพราะว่าต่อให้ท่านลงคาบูเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านได้ได้ทำการแปลงคาบู อย่างน้อยนมหนูมันไม่หนีจากของเดิมนะครับต่อให้คาบูเล็กคาบูใหญ่แค่ไหนนะครับรถคันเดิมมันก็ต้องกินน้ำมันเท่าเดิมนะครับมันไม่กินเยอะไปกว่าเดิมหรอกหรือว่ามันจะประหยัดกว่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าประหยัดมันก็วิ่งไม่ได้มันก็วูบเร่งไม่ขึ้นนะครับถ้าปรับให้กินเยอะนะครับมันก็เร่งไม่ออกน้ำมันมันท่วมควันดำ นะครับเพื่อนๆอันนี้อ่าเป็นแนวทางความคิดก่อนแต่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ การตรวจเช็คบ้างนะครับการตรวจเช็คบ้างว่าเอ๊ะรถที่มันกินน้ำมันเนี่ยนะครับมันกินมาจากสาเหตุอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะมีส่วนไหนที่เราจะต้องไปทำการตรวจเช็คนะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนะครับว่ารถของเรากินน้ำมันนะครับมันกินอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยผมจะพูดไปถึงเรื่องของ อ่า อาการคลัตช์ลื่นกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆสังเกตดูก่อนนะครับว่ารถของท่านเนี่ยที่ว่ากินน้ำมันกินน้ำมันเนี่ย นะครับ สตาร์ทติดได้ ขับไปมีแต่เสียงรถไม่วิ่งหรือเปล่า ถ้าขับไปนะครับถ้าขับไปแล้วนะครับ รถน่ะเร่งขึ้นแต่ว่าความเร็วมันไม่เพิ่มอันนี้ก็คือเรื่องของคลัตช์ลื่นนะครับหรือว่าเวลาที่เราออกตัวนะครับเวลาที่รถเราบิดออกตัวเนี่ยนะครับมันใช้รอบเครื่องที่สูงกว่าที่รถมันจะเคลื่อนที่นะครับอ่าทั้งสองอาการนี้ทั้งสองส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆพุ่งเป้าไปที่เรื่องของคลัตช์กันก่อนเลยนะครับในกรณีคลัตช์หมดนะครับคลัตช์หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคลัตช์ก้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นคลัตช์ก้อนหรือคลัตช์แผ่นนะ คลัตช์แผ่นนะครับโดยปกติคลัตช์แผ่นส่วนมากนะครับอาการที่เจอนะครับก็คือคันสตาร์ทจะวืดถ้าคลัตช์ลื่นนะครับแต่ถ้า มุ่งอ่าลื่นไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคนะครับ ขับได้ขี่ได้แต่ว่ามันจะมีแต่เสียงนะครับอ่าเสียงเนี่ยมาก่อนเลยแต่ว่ารถมันไม่วิ่งนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือเรื่องของคลัตช์หมดเนี่ยเห็นไหมชามของชามคลัตช์มันสึกอย่างนี้นะครับมันเป็นเส้นมันลึกนี่สึกลงไปลึกเป็นมิลเลยดูจากด้านขอบนะครับเพื่อนๆนะ อ่าในกรณีของคลัตช์ก้อนลื่นนะครับอ่าเราจะสังเกตได้เวลาที่เราออกตัวมันจะใช้รอบเครื่องที่สูงนะครับอย่างเช่นคลัตช์ก้อนตรงนี้โนวาเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคลัตช์มันล่อนออกแบบนี้เหลือแต่เหลือเฉพาะโครงเหล็กอันนี้บิดมิดคันเร่งเลยนะครับมันถึงจะออกตัวได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเราสังเกตได้ว่า ถ้าคลัตช์แผ่นลื่นเนี่ยถ้าคลัตช์แผ่นลื่นนะครับออกตัวได้เป็นปกติแต่ว่า รอบกลางๆรอบสูงเนี่ยนะครับมันจะมีแต่เสียงรถมันไม่วิ่งนะครับในกรณีที่ลื่นไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะในกรณีคลัตช์ก้อนเนี่ยนะครับเวลาที่นะครับคลัตช์ก้อนสึกคลัตช์ก้อนหมดเนี่ยนะครับเวลาเราออกตัวเนี่ยช่วงแรกๆมันจะสั่นกึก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 ก่อนพอมันสั่นแล้วรอบเครื่องสูงนะครับมันก็จะเกาะเป็นปกติอันนี้ก็คือออกอาการแล้วนะครับเพื่อนๆถ้ามันล่อนมันหมดอย่างนี้นะครับรอบเครื่องสูงนะครับเต็มที่เลยนะครับรถแทบจะไม่วิ่งนะครับเพื่อนๆออกตัวไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ให้เพื่อนๆไปพิจารณานะครับลำดับต่อมานะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตดูเรื่องของควันรถด้วยนะครับถ้าหากว่ารถของเพื่อนๆมีอาการควันดำมีอาการควันดำหัวเทียนดำแห้งนะครับให้เพื่อนๆมาเริ่มต้นทำการตรวจเช็คในเรื่องของไส้กรองอากาศนะครับไส้กรองอากาศนะครับ อุดตัน ฉีกขาดอ่ะอุดตันหรือไม่นะครับเอาเรื่องของอุดตันเปียกชื้นแบบนี้ในลักษณะแบบนี้อากาศไม่เข้าส่วนผสมหนาควันดำวิ่งไม่ออกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ให้ไปทำการตรวจเช็คเรื่องของไส้กรองอากาศด้วยนะครับในกรณีที่รถของเรามีอาการควันดำนะครับในลำดับต่อมาให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คก๊อกน้ำมันด้วยนะครับอ่าก๊อกเบสโบมี่ครับพี่น้องนะครับเบสสแมัชนะครับก็เคยทำคลิปไปแล้วล่ะนะครับยืมก๊อกยามาฮ่ามายืมใส่กองเวฟมาเบาเด้อพี่น้องเด้อนะครับรถไม่มีจอดที่ร้านนะครับ อ่าถ้าก๊อกน้ำมันมันเสียนะครับถ้าก๊อกน้ำมันมันเสียนะครับน้ำมันมันจะลงทางสายดูดหรือว่าสายแวคคัมนะครับสายเล็กเนี่ยมันจะลงไปที่คอรีดพอน้ำมันลงไปที่คอรีดปั๊บนะครับอ่า น้ำมันจะเกิดอ่าน้ำมันจะท่วมส่วนผสมจะหนาจะทำให้รถของเรากินน้ำมันแล้วก็ควันดำวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ออกเช่อ่า แบบนี้แหละนะครับอ่านะครับถ้า อ่าน้ำมันลงทางสายดูดเนี่ยนะครับรถวิ่งไม่ออกควันดำหัวเทียนบอดนะครับเพื่อนๆให้สังเกตดูด้วยนะครับเพื่อนๆนะในกรณีของอ่าก๊อกน้ำมันกับไส้กรองนะครับมักจะมีปัญหาเรื่องของควันดำนะครับเราสังเกตได้และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะพลาดที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะพลาดที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของโซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์เดิมๆผมก็จำไม่ได้ว่าซูซูกิเบสนะครับใช้โซ่สเตอร์นะครับจำนวนกี่ฟันนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าสเตอร์เล็กไปรถมันก็ไม่มีกำลังฉุดนะครับการที่เราจะไปทดสเตอร์ลงสาม สี่ สาม ห้าเนี่ยนะครับรถมันจะวิ่งไม่ออกนะครับเพื่อนๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราใส่สเตอร์เล็กเนี่ยสเตอร์การที่เราใส่สเตอร์เล็กหรือสเตอร์ใหญ่เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆพิจารณาเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับแล้วก็ กายภาพทางถนนนะครับในพื้นที่ของเพื่อนๆด้วยถ้าเป็นรถวิ่งขึ้นเนินขึ้นมอขึ้นทางชันรถลากของหนักต้องใช้สเตอร์หลังที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนะอย่าไปใส่เล็กถ้าใส่เล็กมันไม่มีกำลังนะครับเพื่อนๆเราจะต้องทำการบิดคันเร่งเยอะนะครับมันก็เลยกลายเป็นรถกินน้ำมันเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะก็ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คตามที่ผมได้บอกได้กล่าวมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะอ่าอย่าไปแปลงเลยคาร์บูเรเตอร์นะครับ อ่าถ้าแปลงคาร์บูเรเตอร์แปลงไปมันก็เหมือนเดิมแหละรถคันเดิมนะครับมันก็กินน้ำมันเท่าเดิมนะครับเพื่อนๆในส่วนที่เหลือก็คงเป็นเรื่องของนะครับการตรวจเช็คนะครับเรื่องของวาล์วนะครับอ่าวาล์วรั่วไหมนะครับระยะวาล์วห่างชิดมากน้อยแค่ไหนกำลังอัดเครื่อง มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเครื่องหลวมไหมมีอาการกินน้ำมันเครื่องด้วยไหมอันนี้เราก็ต้องทำการตรวจเช็คด้วยนะครับอ่าอย่าไปทำการดัดแปลงคาบูเลยดัดแปลงไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมานะครับเพราะว่า ก็เหมือนช้างนั่นแหละนะครับถ้าช้างกินหญ้าวันละสองร้อยกิโลกรัมอยู่ๆจะไปให้กินห้าสิบกิโลกรัมมันก็ไม่รอดหรอกเพื่อนๆนะครับเชื่อผมไหมล่ะ นะครับมันก็เป็นอย่างนี้แนวความคิดของเราหลักความคิดของเราเราต้องคิดแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่า อาจจะเอาของรถรุ่นที่ประหยัดมาใส่แล้วมันจะประหยัดน้ำมันมันไม่ใช่หรอกนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับในคลิปนี้เล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ